ค่ะ วันนี้ครูน้ำก็มาตอบคอมเมนต์นี้นะคะว่าชื่อใจดีเขียนยังไง ครูน้ำไม่อยากที่จะแบบตอบโดยการที่แบบสะกดให้ตายตัวแล้วก็อ่ะจำเอาไปใช้นะคะ อยากจะให้เข้าใจวิธีการนะคะ เพราะว่าชื่อเฉพาะเนี่ยค่ะ มันอยู่ที่เราเลือกใช้นะคะ ว่าเราจะใช้แบบไหน ซึ่งเราก็จะเห็นแบบหลายแบบมากเลยนะคะ ที่ครูน้ำพามาสะกดชื่อในที่นี้นะคะ ก็คือเอามาจากตรงนี้นะคะ ก็คือหลักเกณฑ์การถอดอักษรไทยเป็นอักษรโรมันของราชบัณฑิตนะคะ นี่นะคะ ที่มาอ้างอิงจากตรงนี้นะคะ อ่ะ เราก็จะมาเทียบกันเลยนะคะว่าใจดีนะคะ ก็ต้องเริ่มด้วยจอจานก่อนนะคะ จอจานภาษาอังกฤษก็คือตัวนี้นะคะ CH เห็นไหมคะ CH จากนั้นก็เป็นสระไอ ค่ะ สระไอนะคะ ไม่ว่าจะเป็นไอไม้ม้วน ไอไม้มลาย ไอหรือ I นะคะ ก็คือออกเสียงเหมือนกันนะใช่ไหมคะ ก็จะใช้ตัว AI ตัวนี้นะ จากนั้นนะคะคำว่าดีก็คือจะมีดอเด็กใช่ไหมคะ ดอเด็กที่เป็นตัวต้นนะคะ เราก็ใช้ตัว D นะคะ แล้วก็ถ้าเป็นตัวสะกดนะคะ เราจะใช้ตัว T แทน อันนี้เป็นตัวต้นนะคะ เราก็ใช้ตัว D ได้ละ CHAI แล้วก็ D ทีนี้นะคะ เราก็จะมาดูว่าคำว่าดีสระอีเนี่ยใช้อะไรนะคะ นะคะ ก็จะใช้ตัว I นั่นเองนะคะ บางคนแบบเมื่อก่อนคือใช้ EE อะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่ตอนนี้ตามราชบัณฑิตนะคะ จะใช้ I ดังนั้นชื่อของใจดีนะคะ ถ้าจะเทียบตามตารางนี้นะคะ ก็จะได้ว่า CHAIDI นั่นเองนะคะ แต่ว่าหลายคนนะคะ ก็อาจจะใช้ตัว J แทนตัว CH แทนตัวจอจานนะคะ อาจจะได้เป็นแบบนี้ ใจดีแบบนี้ หรือว่าใจดีแบบนี้ที่ว่า double E ก็ทีนี้ก็เลยแล้วแต่เราจะเลือกนะคะว่าเราจะอิงตามไหนนะคะ อย่างที่ครูน้ำบอกเสมอว่าชื่อเฉพาะของเรา เราอาจจะเอาไปลองใน Google แปลภาษา แล้วให้มันอ่านออกเสียงให้ฟังว่าถ้าฝรั่งน่ะอ่านออกเสียงเราแบบนี้มันจะได้แบบไหน แล้วเราชอบแบบไหนที่สุด เราจะใช้แบบไหนนั่นเองนะคะ เพราะบางทีถ้าไปคีย์ใน Google เนี่ยคำว่าใจดีเนี่ยหลายคนอาจจะเป็นทั้งชื่อของคน ชื่อของห้างสรรพสินค้า ชื่อของแบรนด์อะไรก็แล้วแต่ เขาก็ใช้สะกดไม่เหมือนกัน ขึ้นอยู่กับเจ้าของแบรนด์นะคะ เพราะมันเป็นชื่อเฉพาะชื่อของเรานั่นเองนะคะ เป็นยังไงคะ พอจะเข้าใจไหมคะสำหรับการเปรียบเทียบนะคะ การแปลงชื่อไทยเป็นชื่ออังกฤษนะคะ ว่าจะต้องเขียนยังไง ยังไงก็ลองคอมเมนต์มานะคะ มาฝึกภาษาอังกฤษด้วยกันนะคะ ฝากติดตามช่องครูน้ำสอนอิงไว้ด้วยนะคะ วันนี้ไปกันค่ะ สวัสดีค่ะ